รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
ครับผมเราสองคนนะครับ จริงๆเราจัดกันสามคนมีปีเตอร์กวงด้วยนะครับ
อ่ะ
ก็จะมีอาจารย์ศุภเดชปีเตอร์กวงแล้วก็ผม
ครับ
นะฮะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับ เพื่อที่จะเล่าเรื่องของอาชีพต่างๆ ในประเทศไทย ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้าง
ครับ
เพื่อให้ตัวเองนั้นมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น
อือหือ
ทำงานในโลกออนไลน์หรือว่าโลกดิจิทัลในปัจจุบันนี้ได้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรนะครับ
วันนี้เป็นคิวของอาชีพอะไรครับ
โอ้โห อันนี้เป็นอาชีพใหม่นะฮะที่เพิ่งเกิดขึ้นในสังคมไทยไม่นานนี้เอง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอาชีพแบบนี้ก็มีนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรากำลังพูดถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ
อันนี้ผมว่ามีเยอะอยู่แล้วนะ
จริงๆมันมันมีอยู่แล้วไงมันมีอยู่แล้ว
อ่ะแต่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็น
อ่าเป็นเป็นสายแพทย์
เป็นสายแพทย์มา
ทีนี้มันคำว่าสุขภาพมันไม่ได้หมายถึงเรื่องแพทย์หรือเรื่องการเจ็บป่วยอย่างเดียว
ครับ
มันมีเรื่องของคนที่ไม่ป่วยแต่อยากพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพหรือศักยภาพที่ดีขึ้น
อืม
ก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย
อ่า
เรื่องของการออกกำลังกาย ทุกวันนี้คนก็ใส่ใจเรื่องของการกินมากขึ้น
คืออย่างนี้ครับ ก็เราบอกว่าเมื่อก่อนอาชีพนี้เราจะเห็นก็คือเป็นเทรนเนอร์ก่อน
ฮะ
เทรนเนอร์ที่อยู่ในบรรดายิมต่างๆ ที่
ใช่
คนที่เข้ามาในยิมเนี่ยส่วนใหญ่มีมีความมุ่งหวังที่จะอยากจะร่างกายมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย
ครับ
เช่น อยากหุ่นดี
ฮะ
อยากผอมลง
ใช่
อยากแข็งแรง ซึ่งเทรนเนอร์เหล่านี้นอกจากให้เป็นเป็นการให้คำปรึกษาด้านเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังเดี๋ยวนี้มันมีคือสามารถควบคุมลงไปถึงการอาหารการกินการใช้ชีวิต
ใช่
การหลับนอน
อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพใหม่ เพิ่งเกิดขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยวิธีการหลายๆวิธีการเนี่ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยใครจะไปคิดว่าการวิ่งออกกำลังกาย
อืม
วิ่งก็คือก้าววิ่งไปข้างหน้า
อืม
มันจะต้องมีอาจารย์มาสอนวิ่งเหรอ
ณ เวลานี้เนี่ยมีก็มีจริงๆ เพราะว่าครับ เพราะว่าเอ่อพอสังคมของนักวิ่งมันเพิ่มมากขึ้น
ฮะ
กลายเป็นว่าพอวิ่งผิดวิธีแล้วร่างกายบาดเจ็บ
ใช่
เอ่อคุณอาจจะวิ่งประมาณสักห้าโลแล้วร่างกายไม่บาดเจ็บ
ใช่
แต่พอคนเราต้องการพิชิตระยะที่ไกลขึ้น
โอ้โหนี่ทำสถิติใหม่
จากตอนแรกก็วิ่ง วิ่งห้าโลนะ อยากจะไปแบบว่าอะไรครับสิบโล อยากจะไปฮาล์ฟ
อ่า
อยากจะเอ่ออยากจะไปฟูลมาราธอนพวกเนี้ย
อ่า โอ้โห
คือคุณพอพอถึงคุณต้องซ้อมเพื่อจะไประดับนั้นอ่ะ
ฮะ
คุณจะต้องมีที่ปรึกษาหรือคุณจะต้องศึกษาความรู้แล้วเพราะว่าพอถึงจุดจุดนึงมันจะต้องเกิดการบาดเจ็บถ้าคุณวิ่งผิดวิธี
อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็อย่างหนึ่งก่อนฝั่งของการออกกำลังกายชั่วโมงนี้นะครับก็
นะฮะ ฮะ ครับ
กีฬาที่หลายๆคนที่ที่บ้านเราเนี่ยคือออกกำลังกายกันเยอะแล้วกันวิ่ง
สมัยก่อนน่ะฮิตก่อนที่ฮิตวิ่งอ่ะฮิตจักรยานก่อน
ครับ อ่าช่วงหนึ่งก็จะเป็นจักรยาน
โอ้โหนี่นี่อาจารย์ศุภเดชนี่หมดไปประมาณสี่ล้านเก้ากับการซื้อจักรยาน
อย่าบอกตัวเลขจริงสิครับ
<laughs>
ผมดีแคลร์ไม่ตรงอยู่ <coughs> คือเอ่อกระแสของจักรยานมันมาในจังหวะที่ตอนนั้นประเทศไทยเนี่ยเริ่มค่อยๆมีความตื่นตัวเรื่องของจากการปั่นจักรยานมี Bike for Dad Bike for Mom อะไรพวกนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่สนุกมากตอนนั้น
มันก็คึกคักเรื่อยๆวงการจักรยานก็อู้ฟู่เลยเพราะว่าทั้งการปั่นจักรยานแบบพวกเอ่อเสือหมอบการปั่น mountain bike การปั่นอะไรก็คึกคักทุกภาคทุกภาคส่วนเลย
ฮะ ฮะ อ่า
แต่ว่าคนที่ยังปั่นอยู่ก็ก็ยังปั่นอยู่คือเอ่อที่เอ่อสุวรรณภูมิครับก็จะมีสกายเลนหรือที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสนามเจริญสุขมงคลจิตเนี่ย
ครับ อ่า โอ้โหนั่นชื่อเต็มๆของเขาเหรอ
ชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
ครับผม
สนามเจริญสุขมงคลจิตโอ้โหไม่ไม่เคยรู้มาก่อน
เป็นสุขมงคลจิต ครับผม แต่ว่าเราจะเรียกกันว่าสกายสกายเลนฟ้าหรือสกายเลนกัน
เลนฟ้า อ่า
ก็ยังคงมีนักปั่นไปเผาผลาญพลังงานชีวิตที่นั่นอย่างต่อเนื่อง
ก็ก็มันเป็นที่ที่เหมาะที่สุดนะสำหรับการปั่นจักรยานนะยังวิ่งนะ
ใช่ครับ ก็ วิ่งก็มี
ยังวิ่งนะภรรยาผมเนี่ยไปไปเรียนกับอาจารย์ญี่ปุ่นคนหนึ่ง
โอ้โห
สอนอยู่ที่สวนลุมพินีตอนเช้า
ครับผม
ทุกหกโมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์เลยแกจะสอน
อ่ะ
สอนวิ่งเท้าเปล่า
อืม
คือถ้าใครอยากฝึกวิ่งแบบวิ่งทำระยะนะห้าโลสิบโลฮาฟอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ อ่ะ
คุณต้องไปเรียนกับอาจารย์นี้ก่อนแล้ววิ่งเท้าเปล่าให้ได้ก่อน
อือหือ
การวิ่งเท้าเปล่ามันคือการสอนวิธีการวางเท้าลง ในการวิ่งให้ถูกต้อง
อ่าฮะ
แต่พอคุณวิ่งเป็นแล้วคุณไปใส่รองเท้าวิ่ง
อืม
แล้วคุณจะวิ่งได้ดีมากแล้วคุณจะไม่บาดเจ็บเลยแล้ววิ่งได้ดีเพราะฉะนั้นศาสตร์และศิลป์เหล่านี้มันทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆครับแม้กระทั่งเรื่องของโภชนาการอาจารย์ศุภเดชก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
อืม อืม
เริ่มต้นกินคลีน
ไม่เชิงก็คือมันเป็นการกินให้เอ่องดกินของที่ทำให้สุขภาพเสียแล้วกัน
อา
คอนเซปต์มัน่มีอยู่ประมาณนี้
อ่าต้มนึ่งตุ๋น
อ่า
อ่า
ประมาณว่าไม่ไม่เค็มไปไม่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 จัดเกินไปแล้วก็ปริมาณที่พอดีไม่มันเกินไป
อ่า ไม่เค็มไปไม่หวานไปไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่มัน
ไม่จ่ายด้วยเอา
ไม่อร่อย
<laughs> ไม่มันก็อร่อยได้
<laughs> ได้ได้ด้วยเหรอได้ทำยังไงอะทำยังไง
อร่อยได้มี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 ทำมันก็ทำให้มันโอเคมันให้กลมกล่อมใช้คำว่ากลมกล่อม
เหรอโอ้โหกลมกล่อม
อย่าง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 เรื่องของการกินคลีนจะอยู่ในกลุ่มของคนที่เริ่มอยากจะควบคุมน้ำหนัก
ครับ
ก็คือจะ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยก็คือต้องทำเมนูกินเอง
อ่า
หรือต้องนั่นนี่หลังๆก็คือไม่ไหวแล้ว
อืม
คำว่าไม่ไหวแล้วคือเนื่องด้วยการทำงานของคนเรามันเหนื่อยมากต้องมานั่งคิดเมนูทำอาหารอีกต้องไปซื้อของช้อปปิ้งมาอีก
อ่า ใช่ ใช่
มันก็เลยก็เลยก็เลยตอนนี้มีคนที่ทำเรื่องของเมนูคลีนมาเสิร์ฟตามบ้านแทน
เป็นร้านอาหารทำอาหารคลีน
ไปร้านอาหารทำอาหารคลีนแล้วก็ส่งมาเป็นกล่องอาหาร
ส่งเป็นกล่องมาสั่งมาทีนึงหลายๆกล่องแล้วมาฟรีซไว้แล้วก็อุ่นกิน
ใช่ครับ ใช่ผมก็แต่ว่ามันก็ไม่ต้องถึงขนาดต้องฟีดขนาดนั้นนะคือ
โอ้โห ครับ
คือไม่ต้องแบบสั่งมายี่สิบกล่องแล้วกินอาทิตย์ไม่ทั้งไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้เขาส่งรายวัน
อ๋อ
คือสั่งสามกล่องเขาก็ส่ง
เช้าเช้าเที่ยงเย็น
อ่าเช้าเที่ยงเย็น
โอ้ดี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 
อะไรประมาณนี้ครับผม
นะฮะ
แล้วก็อีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
ครับ
เอ่อเป็นเป็นคนสายสุขภาพเพื่อเรื่องของช่วยเหลือเรื่องของปัญหาการการบาดเจ็บของร่างกาย
อืม
แบบไม่ได้นักกีฬานะ
ครับ
เช่นกลุ่มของออฟฟิศซินโดรม
ครับ
นะฮะ มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักก็คืออยู่เพจมนุษย์ตึงครับ
โอ้ยนี่นี่ผมเส้นเส้นตรงนี้ตึงมาก
อ่ะ มนุษย์ตึงเขาก็จะมา เป็นที่ปรึกษา
ครับ
แล้วก็เป็นคุณหมอด้วยที่จะช่วยในการทำเรื่องของกายวิภาคทำให้คุณสามารถที่จะเขาจะมีคลิปมาสอนว่าโอเคคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณทำงานมานานไหมคุณปวดไหล่คุณสามารถใช้ท่านี้ได้นะคุณดึงอย่างนี้ได้นะแล้วก็นั่งแค่คือแค่แค่นั่งอยู่เฉยๆกับเก้าอี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่าบิดยืดดัดร่างกายให้มันแบบว่าเกิด
ฮะ อ่า ครับ
ความอะไร flexible ในร่างกายขึ้นลดอาการบาดเจ็บได้แล้ว
มันเหมือนโยคะนิดๆนะอยู่ในท่านั้นน่ะ
อ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสุดๆแล้วไม่ไหวจริงๆ
ฮะ
ขอเชิญไปขยี้ได้ที่น้องเขาครับ
โอ้โห
เขาก็จะมีเครื่องมือที่จะทำแบบเหมือนกับว่า
โอ้
ทำให้คุณ
เออผมชอบนะไอ้ที่ปืนเป็นกลมๆอ่ะยิงอ่ะตุ๊ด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 
ปักสั่นได้หกหกพันรอบต่อนาที
เออ เอออันนั้นหายเมื่อยจริงๆ
กดอื้อ โอ้โหดี
เวลาโกรธตัวเองก็มาต่อยหน้าตัวเองตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หน้าสั่นนะโอเคครับคือโบท็อกโบท็อกกระจายหมดอะ
โอ้หลอกหลุดหมด
อ่าฮะ
นะฮะรวมไปถึงเรื่องของอาหารเสริมด้วยสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เราจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอาหารเสริมว่ากินแล้วมันจะบำรุงร่างกายได้จริงไหม
ครับ มัน question อะเออแต่เดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันมันมันสามารถสกัดสารออกมาจนดีได้อะ
เปล่าครับเราแค่แก่ครับพี่แต่เราไม่ยอมรับ
<laughs> จริงจริงจริงเอาง่าย
อ่ะ
สารสกัดจากมะเขือเทศ
ครับผม
ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก
แล้วไม่กินมะเขือเทศนะ
ผมเออผมเนี่ยไม่กินมะเขือเทศ
แต่อยากได้สารสกัดนี้
ไม่เคยคิดอยากได้ด้วยเพราะไม่รู้มันมีประโยชน์อะไร
อ๋อ
แต่พอไปเจอเขาบอกว่านี่มันดีต่อต่อมลูกหมากเราก็ลองดูอ่ะไม่เป็นไรสามกล่องซื้อมาดูกินกินเสร็จเออ ดีขึ้นอ่ะ
แล้วพี่พี่พี่พิสูจน์ยังไงครับว่าดีขึ้นเนี่ย
คือ คำว่าดีขึ้นอย่างนี้คือปกติเราทำงานหาเช้ากินค่ำทำงานหนักไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาใส่ใจดูแลสุขภาพ
อ่ะ
เราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันหนืดมันหน่วงมันช้า มันทำอะไรก็เหนื่อยง่ายไปหมด
อ่ะ
นะผมกินไอ้นี่สามกล่องไม่บอกนะยี่ห้ออะไรเดี๋ยวหาว่าโฆษณา
อ่ะ
กินนี่สามกล่อง พอครบปุ๊บรู้สึกเลยว่าตัวเองเบาขึ้น
สองกล่องแรกมีผลเลยกล่องที่สามท่านถึงเริ่มทำงาน
อ่าพอมันครบอ่ะพอมันครบทำงานปุ๊บมันมันเบาขึ้นแล้ว
อ่ะ
ไม่เหนื่อย
โอ
ทำงานได้อย่างปกติเนี่ยอัดรายการแบบนี้อัดไปปุ๊บกลับไปบ้านต้องเหนื่อยหมดแรงนอนเดี๋ยวกลับไปบ้านไปทำงานต่อได้สบาย
้ อือหือ
เออมันมันสดชื่นจากข้างในแล้วไม่น่าเชื่อคือว่าของแบบนี้มันจะมีผลได้จริงๆแล้วอุปกรณ์สมัยนี้มันก็ดีขึ้นมากนะสมัยนี้มีสมาร์ทวอชนะมีวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะ
ครับผม อืม อ่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยผมได้รองเท้าวิ่งมา
ครับ
อันหนึ่งมันมีชิปติดอยู่ที่รองเท้าด้วย
อืม
มันสามารถ
เป็นช็อกโกแลตชิพ
ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันของกินไอชิปตัวนี้มันสามารถทำให้เราวิเคราะห์การวิ่งของเราได้
ครับ
ปกติผมไม่เคยวิ่งได้เกินสามวันต่อสัปดาห์
อืม
วันที่สี่เจ็บ หรือไม่ก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจนวิ่งไม่ได้
อ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่พอผมมีไอชิปตัวนี้กับรองเท้าแล้วก็แอป
อ่ะ
มันบอกผมว่า คุณวิ่งเร็วไป
อืม
ทั้งทั้งที่เราวิ่งช้ามากนะ
อ่ะ
มันบอกให้ช้าลงกว่านั้นอีก
อือหือ
เพื่อที่คุณจะได้วิ่งได้ทุกวัน ช้าลงไปอีกแล้วซอยขาให้สั้นลง cadence cadence อ่า cadence คือ cadence คือรอบรอบ
รอบขารอบขา
cadence คือรอบคือคือซอยทีเพิ่มเพิ่ม
อ่า
cadence แต่เพิ่มลด stride stride length อ่าลดระยะการก้าวลง
ระยะอ่า อืม
เป็นวิ่งสั้นๆแต่ซอยถี่วิ่ง
อืม
เหมือนหนูเหมือนหนูติดจัน
จุกกระดุก หนูถีบจักร
เออ เนี่ยรอบหลังผมกลับมาวิ่งอีกรอบหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่แบบว่าอยู่บ้าน work from home เนี่ย
เออ
กลับมาวิ่งอีกรอบหนึ่งคราวนี้วิ่งได้ตลอดทุกวันเลยไม่บาดเจ็บไม่มีตะคริวไม่มีอะไรเลย นะฮะแล้วก็ไม่มีอารมณ์จะวิ่งด้วย
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วอีกนิดเดียว
เกี่ยวดีนะเกี่ยวดีนะเกี่ยวดีนะต้องหัดหัดแรงบันดาลใจนิดหน่อย
จะบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวนี้ครับก็คือพวกเอ่อ fitness tracker หรือ smart watch ใช่ไหมครับจะมีเครื่องมือต่างๆที่ทำให้วิเคราะห์สภาพร่างกายของเราอย่างอย่างผมเองผมใส่
ครับ ใช่
Apple Watch เป็นเป็นประจำเนี่ย
อ่า
เขาก็จะมีเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์จำนวนก้าวเดินในแต่ละก้าวก่อน
ใช่
เอ่อมันจะมีเรื่องข้อหนึ่งวิเคราะห์ว่าคุณยืนวันละกี่นาที
อ่า
เพราะว่าถ้านั่งนานไปก็ไม่ดี
อ่า อ่า
วิเคราะห์ว่าคุณเดินได้กี่ก้าวต่อวัน
อ่า
แล้วก็วิเคราะห์ว่าคุณออกกำลังกายได้เป็นเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนสามอย่างนี้รวมกันแล้วเขาจะมาพลอตเป็นกราฟวงกลมให้ดู
มากน้อยแค่ไหน อ่า เป็นสีสี
อ่าแล้วถ้าคุณคุณทำได้เต็มกราฟทั้งสามอัน
อ่า
เขาจะมีแบบเย้จุดพลุจุดพลุ
คุณก็จะโพสต์เฟซบุ๊ก ได้
ไม่ค่อยโพสหรอก มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
เออไม่รู้จะขิงทำไม
แต่ว่าถ้าทำได้ทุกวันเจ็ดวันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะครับ
ฮะ เออจริงจริง
เพราะว่าการทำอย่างนี้ให้เจ็ดวันเนี่ยมันยากมากนะครับ
ใช่ใช่ ออกกำลังกายเนี่ยได้เฉพาะตอนที่คุณออกกำลังกายเลยนะ
อืม เออ
ผมเห็นมาหลายคนละเพื่อนผมเนี่ยอายุเยอะๆเนี่ยนะฮะ
อืม
วิ่งทุกวันโอ้ร่างกายแข็งแรง
อืม
พอไปสะดุดล้มในห้องน้ำขาแพงหน่อยนึง
หยุดปั๊บนี่หยุดยาวเลย
หยุดปุ๊บป่วยเลยป่วยมาเป็นสิบเลยคราวนี้โรคเหมือนโรคยืนรอลงทะเบียนอยู่อะ
เออ
พอหยุดวิ่งปุ๊บมามาเป็นชุดเลยผมบอกโอ้โหการออกกำลังกายมันได้เฉพาะวันที่เราออกจริงๆวันพรุ่งนี้มันก็ไม่มีความหมาย <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหยุดไม่ได้นะฮะอ่ะช่วงท้ายนี้เรามีแอปนะฮะกับพวกที่แบบว่าเอาไว้ดูแลสุขภาพนะมีหลายตัวเลยครับที่น่าสนใจของปีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วงแอปและเครื่องมือกันครับ
ครับ ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับคนที่จะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพนะครับ
ครับ
หลายคนอย่างที่อาจารย์ศุภเดชบอกคือถ้าเราไป consult กับที่ปรึกษาเนี่ยเราต้องทำรายงานเรื่องการกิน
อืม เออ
บอกเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
แล้วก็การออกกำลังกายการใช้ชีวิตตื่นกี่โมงนอนกี่โมง
อ่าแอปที่จะบันทึก
อ่ะ
record สถิติเหล่านี้ได้ดีที่สุดคือ MyFitnessPal นะฮะ
โอ้โห
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Food Tracker ด้วยนะคือเราสามารถเลือกเลยว่าเรากินอะไรเมนูที่ใกล้เคียงแล้วเขาก็จะ
อืม
summary ไอ้แคลอรี่ที่เป็นมาตรฐานกลางเข้าไปนะฮะอย่างน้อยๆเราก็คำนวณได้ว่าหนึ่งวัน
ครับ อ่ะ
เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยรับแคลอรี่เข้าไปเท่าไหร่ แล้วต้อง burn out ออกเท่าไหร่ MyFitnessPal นะครับเป็น Food Tracker ที่ดีมากๆแล้วก็ใส่พวกสถิติในการออกกำลังกายเข้าไปได้ด้วยนะครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับชื่อว่า Map My Run นี่อันนี้เป็นของ
อืม
Under Armour ซื้อไปแล้ว
ครับ
นะฮะก็ไปใส่กับรองเท้าของเขาแล้วก็ เชื่อมโยงกันกับแอปบนมือถือหรือสมาร์ทวอทช์เสร็จแล้วมันจะตรวจวัดได้ละเอียดมากขึ้น คือปกติเราใส่สมาร์ทวอทช์ใช่ไหม
อ่ะ
รับสัญญาณจาก จี พี เอส
อืม
ก็จะได้อะไร ได้ความเร็วระยะทาง
ได้ location อ่าความเร็วระยะทาง
คำนวณ heart rate
อืม
เอามาคำนวณเป็นแคลอรี่ได้แค่นี้ แต่พอคุณพ่วงกับตัว Map My Run ที่มีชิปที่รองเท้า คุณจะได้ cadence ก็คือรอบขา
อ่ะ
ได้ stride length ก็คือจังหวะการก้าวก้าวยาวก้าวสั้น
อืม
เอาทั้งหมดนี้มาพัฒนาการวิ่งได้ เอามาแก้ไขปัญหาวิ่งแล้วบาดเจ็บ เอามาวิ่งแก้ปัญหาว่าวิ่งแล้วคุมโซนไม่ได้ ต้องทำยังไงถึงจะได้คุมโซน
อืม ครับ
นะฮะคุมออกกำลังกายเอาแบบ fat burn โซนไหนดีที่สุด
สองกับสามครับ
นี่โซนสองนะครับ อันนี้เขาก็ตั้งแบ่งแบ่งเป็นสีไปเลยนะ
ครับผม
อย่างผมใส่ใส่กับพวกสมาร์ทวอทวิ่งวิ่งไปเนี่ยหน้าจอขึ้นสีเขียวคือโซนสอง
อืม
วิ่งวิ่งไปอ่านะฮะอ้าวตัวสุดท้ายคือ Health Tap อันนี้เป็นแอปของเมืองนอกนะฮะ ซึ่งต้องจ่ายค่าบริการเป็นรายเดือนหรือรายปี
ครับ
พอจ่ายเสร็จแล้ว เขาจะมีเป็นนายแพทย์ครับ หรือ
โอ้โห
หรือหรือที่ปรึกษา เอาไว้ให้เราปรึกษาได้เลย เราสามารถแชทคุยได้เลย
โอ้โห
อยากรู้เรื่องอะไรเจ็บป่วยด้านไหนมีอาการแบบไหนจะปรับปรุงสุขภาพตัวเองยังไง
อ่ะ
มีหมอให้คุยด้วยแต่เราต้องจ่ายเป็นค่าสมาชิก แล้วเขาจะมีว่าอ่าวันนี้คุณหมอคนนี้เข้าเวร
อือหือ
ก็คุณก็เข้าไปวิดีโอคอลเข้าไปแล้วคุย
ต้องเริ่มจากคุยให้รู้เรื่องก่อนนะ
นะฮะอ่าเป็นภาษาอังกฤษใช่นะฮะถ้าถ้าคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อย่าไปจ่ายตังค์
ใช่ ครับ
<laughs> นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีถึงขนาดนี้แล้วแอปดูแลสุขภาพ แบบมีหมออยู่ในแอปรอเลยอะ
เออ
อยากรู้เรื่องอะไรกดคุยกับหมอเลยนะฮะ
ง่ายเลย
สิ้นเรื่องไป <laughs> หลายคนอยากรู้ไงเนี่ยอันเนี้ยกินได้ไหมอันเนี้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สุดท้ายไม่ทำอะไรสักอย่างทำแบบเดิม <laughs> ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ถามทำไมถามหมอทำไม
โอ้วันนี้รายการของเรายาวนิดนึงนะครับงั้นรีบไปดูช่วงสกู๊ปพิเศษกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
นี่คือเตือนภัยไซเบอร์
การเติบโตของเทคโนโลยี การมาของยุคดิจิทัล ใครจะไปรู้ว่าการมาของเทคโนโลยีนั้นจะส่งผลกระทบต่ออาชีพบางอาชีพที่กำลังเปิดดำเนินการอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ อาชีพที่มีความเข้าใจถึงวิธีการดูแลสุขภาพ บูรณาการเข้ากับความสวยความงาม ที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย คนต้องงามเพราะแต่ง การมีอยู่ของกลุ่มคนอาชีพนี้ จะส่งผลให้ตลาดและผู้บริโภค เข้าใจหลักการและวิธีรักษาสมดุลของร่างกาย ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงกระบวนการต่างๆ ที่จะส่งผลให้ร่างกายของเรามีสุขภาพและความงามอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งคนที่ทำอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สามารถแตกออกไปยังธุรกิจและบริการหลากหลายประเภท เช่นสปา สถานออกกำลังกาย คลินิกความงาม ธุรกิจเครื่องสำอาง ซึ่งทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความงามทั้งสิ้น ในการทำงานจะเป็นการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา แก่ผู้ที่สนใจในสินค้าและบริการ ตลอดจนผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยตนเอง สุขภาพและความงามถือเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ของตลาด มักมีความต้องการในด้านข้อมูลอยู่มาก มีการเติบโตต่อเนื่องไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ตลาดสุขภาพและความงามก็ไม่เคยซบเซา บุคลากรด้านนี้จึงเป็นที่ต้องการมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งโลกเดินเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล สังคมแห่ง Big Data ที่ไม่ว่าใครจะค้นจะคว้าหรือหาอะไร ก็ได้ดังต้องการอย่างง่ายดาย จุดเปลี่ยนผลกระทบที่สัมผัสได้ของอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ คือการเข้าถึงข้อมูลของผู้บริโภคที่มีมาก จนองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพตัวจริงนั้น ถูกลดทอนบทบาทลงโดยปริยาย ในมุมหนึ่งคงเกิดจากตลาดขาดแรงงานด้านนี้โดยเฉพาะ ทำให้เกิดช่องว่างของแหล่งข้อมูล จนผู้บริโภคต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง เพื่อดันตัวเองให้ก้าวทันกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรง ในอีกมุมหนึ่งคือมีคอนเทนต์ที่ดึงดูดผู้บริโภคได้อยู่หมัด ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าไม่ต้องออกไปหาผู้เชี่ยวชาญโดยตรงให้เสียค่าใช้จ่าย แค่มีอินเทอร์เน็ตและมือถือ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเทรนด์รักสุขภาพได้แล้ว แม้ตลาดจะมีความต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอาหารคลีนเพื่อคนรักสุขภาพ ศาสตร์การนวดเพื่อรักษาอาการเฉพาะ การออกกำลังกายที่ต้องมีโค้ชส่วนตัวคอยแนะนำ สถาบันความงามศาสตร์ฟื้นฟูและชะลอวัย ซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สิ่งเหล่านี้ผู้บริโภคสามารถหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต ซึ่งแนวทางการรับมือการ disruption โดยเทคโนโลยี คือการปรับตัว ผู้ประกอบอาชีพต้องก้าวให้ทัน ถ้าเป็นไปได้ต้องก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยี ศึกษาดูพฤติกรรมผู้บริโภคว่านิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยวิธีไหนอย่างไร จากนั้นเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย สร้างความแตกต่างและการจดจำที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ลองหาวิธีการนำเสนอในรูปแบบที่ต่างออกไปจากเดิม เช่นถ้ากลุ่มลูกค้านิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยการอ่านคอนเทนต์ออนไลน์ เราอาจสร้างบล็อก จัดทำบล็อก เรียนรู้วิธีสื่อสารกับผู้คนด้วยเว็บบล็อกและคอนเทนต์ออนไลน์ ถ้าคนนิยมเข้าถึงข้อมูลด้วยการอ่านแบบออฟไลน์ อาจไปศึกษาการทำวารสารความรู้ หนังสือ และสิ่งพิมพ์อื่นๆเสริมได้ ด้วยเพราะตลาดประเภทนี้เป็นตลาดที่ต้องการคำแนะนำและคำปรึกษา เป็นตลาดที่ค้ากันด้วยข้อมูลและบริการ ช่องทางใดก็ตามที่เราสามารถส่งคำแนะนำเกี่ยวกับสาระเรื่องสุขภาพและความงาม ไปถึงผู้บริโภคได้ดีที่สุด ก็ต้องปรับตัวเองมาเลือกทางนั้น แม้การแข่งขันยังมีสูง แต่หากเรามีความแตกต่าง สร้างภาพจำที่ดีให้กับผู้บริโภคได้ มีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือความจริงใจ รับรองว่าตลาด Big Data ก็ไม่ใช่ตลาดข้อมูลข่าวสารที่น่ากลัวอีกต่อไป
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ กับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยาเขตลาดเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี คือเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัล เข้าไปพูดคุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลตอนที่ สี่สิบห้า นะครับ มาดูอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเน็ตเวิร์กกัน อาชีพนี้น่าสนใจอย่างไร คุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง และความรู้ความสามารถที่ต้องมี มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ติดตามกันนะครับ
คุณคืออาชีพอะไรครับ
งาน จริงๆ ณ เวลานี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Network Engineer แล้วกัน
นะหรือแปลเป็นไทยว่าผู้เชี่ยวชาญระบบเน็ตเวิร์ก
อ่า วิศวกรแหละ มันคือวิศวกร แต่อยู่ในสาขาของ
ก็ได้
network
โอเค
ก็เป็น part หนึ่งที่ที่ที่มีหลายคนอยากรู้นะว่าอยากจะกระโดดมาทำอาชีพนี้ยังไง
อ่ามีหลายคนสนใจนะครับ
อ่าส่วนคนที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะอยากรู้ว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปยังไงได้ต่อ
ครับ
อ่าเวลาที่เราเป็น
ฮะ
Network Engineer ครับ บางครั้งเราก็ต้องคือเวลาเราไปเก็บข้อมูลนะครับเรา
ต้องรู้ ไอพี ก่อน
ต้องรู้ว่าใน network นั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ครับ
บางทีแล้วเจ้าของเขาบางทีก็ไม่ได้รู้ network อะไร
ครับ
บางอย่างเราต้องเก็บข้อมูลด้วยตัวเอง
ฮะ
โปรแกรม ไอ พี Scanner ก็จะช่วยทำให้วิเคราะห์ได้ว่าเราจิ้มเข้า network สแกนปุ๊บหนึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่ามีคอมพิวเตอร์กี่ตัว มือถือกี่ตัว มีเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า
อืม
มีอะไรเป็นปรินเตอร์บ้าง
อืม
เครื่องนี้เปิด
อืม
port อะไรบ้าง
ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเน็ตเวิร์กมีบทบาทเพิ่มขึ้นมาก ตั้งแต่มนุษย์เริ่มจับให้คอมพิวเตอร์พูดคุยกัน ยิ่งคุยกันหลายเครื่อง ระบบยิ่งมีขนาดใหญ่ ยิ่งระบบมีขนาดใหญ่ ยิ่งต้องเพิ่มความซับซ้อน ความยากก็จะท้าทายความเชี่ยวชาญของช่างเทคนิค ที่ต้องเชี่ยวชาญทั้งระบบเน็ตเวิร์กและการแข่งขันกับเพื่อนร่วมอาชีพ